ฉันไม่เคยมีเรื่องบานหมางกับใครขอทางด้วยมาหาเรื่องกันแบบนี้จำคนผิดหรือเปล่า

ช่วยด้วยช่วยด้วยขอลงตีโดนตีแล้วของเราช่วยดิแล้วไปช่วยกันช่วยด้วยเอาไงดิเราเห็นก่อนไปแก้เนยดีใส่เป็นอะไรบ้างนิดหน่อยพี่เฮ้ยเฮ้ย อใส่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเร็วใส่ฟังพี่ช่วยพี่เก็บไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเาวรถเร็วเร็วเร็วไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณจ้าจ้ะพี่ส่งคนรู้จักมันด้วยเหรอเออใจเย็นก่อนนะนี่หงเป็นลูกพี่ลูกน้องของเลงกัสไทพี่รู้จักตั้งแต่เด็กแล้วนี่เพชรพลอย เป็นเพื่อนของเลงกัสัยตั้งแต่พี่ออกมาจากบ้านนะกอ,อฉันไม่ได้อยากฟังแล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วยแล้วกิ้ว่าฉันอยากรู้จักนักหรือไงพี่สมบูรณ์จับพวกมันเข้าคุกเลยพวกมันหาเรื่องฉันก่อนพี่จับมันเลยนะเอาเป็นว่าเลือกแล้วต่อกันได้ไหมพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อใครดีอะไม่ได้ผมไม่ยอมเหรือจะให้พี่จับไปลงพักทั้งหมดนี่ เขาเข้าข้างฉันส่วนแกอย่าให้ฉันเตยกลัวตายอะ่ะร้านฉันอยู่นี่อยากจะมาก็มาแม่พร้อมเสมอพอลพลอยไปกลับสิยืนทำไรโทรมาฉันด้วยเก็บของด้วยขอบใจนะจ๊ะเราเนี่ย เหมือนเดิมไม่ปเปลี่ยนเลยนะเอ้าเฮ้ยเจอเล่งก็ใส่บ้างไหมตอนนี้สองคนทำไรกัน